ครับทักทายสบายดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้มารีวิวมาทำคลิปนะครับวันนี้ทำการส่งอ้อยครับ ส่งอ้อยวันนี้คือผมจะทำโปรนี้นะครับ ซึ่งใครต้องการก็แจ้งมาได้นะครับผม อันนี้ก็คือผมจะส่งอ้อยนะครับให้ลูกค้า ที่ปัญหามันเกิดบางทีอ่ะเราใส่กล่องลังกระดาษไปนะ บางทีมันก็ทับไปทับมาตาหลุดตาลุ่ยหมด เราก็เลยนี่ครับเราเลยซื้อกล่องแบบนี้ครับ กล่องแบบนี้ครับเพื่อจะใส่อ้อยส่งลูกค้าครับ ขนาดนี้นะครับนี่ความจุของมันก็คือ จุได้90 ลิตรนะครับนี่ครับ อ้อย100 กว่าท่อนนี่ใส่สบายสบายเลยครับ ไอ้กล่องลังตัวเนี้ย เราก็ ไม่ต้องมาทำไงเลยไปใช้บ่มอ้อยได้นะครับใส่อะไรเจ้าของจุกจิกก็ได้มีฝาปิดพร้อมนี่ครับฝาปิดนะครับ ใส่ตัวนี้ไปส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ถ้าลูกค้าสั่ง100 ท่อนขึ้นไปผม ให้กล่องนี้ไปด้วยนะครับในราคาเต็มราคาอ้อยราคาเต็มนะครับผม แต่มีข้อแม้ต้องสั่ง100 ท่อนขึ้นไปนะครับ ในราคาเต็มส่วนเรื่องค่าส่งนั้นก็ต้องอีกต่างหากนะครับแต่ไอ้เรื่องกล่องนี้แล้วก็อ้อยเนี่ย ถ้า100 ท่อนขึ้นไปเนี่ยผมก็จะให้ลังใบนี้ไป นะครับ นี่จะสั่งอย่างละเท่าไหร่ก็ได้ครับอย่างละไม่ต่ำกว่า30 ท่อนนะครับนี่ แบบนี้ครับนี่ลูกค้าก็สั่งมา4 อย่างนะครับ4 รายการเนี่ย ในราคาเต็มเหมือนกันผมก็เนี่ยครับมีกล่องอย่างนี้ไปนะครับ เวลาใช้งานก็ดีครับอย่างนี้เรา ใช้ได้นานกล่องเนี่ยไม่ผุพังง่ายนะครับ บางคนจะเอาไปใส่อบเกี่ยวกับอ้อยหลายๆอย่างก็ได้นะ ไม่ต้องไปซื้อหาซื้อเราส่งไปให้แบบนี้เลย ข้อดีของมันก็คือตาอ้อยไม่ช้ำนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทับนะ เนี่ยกล่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะแพ็ค ใส่ เป็น ดีๆไปครับเรียงให้ดีๆแล้วก็มันจะมีเทปกาวนะครับปิดสนิทอีกทีหนึ่ง มันจะได้ไม่แตกไม่หักนะครับ มันจะได้ตาอ้อยจะได้ไปถึงมือของลูกค้าอย่างสวยสดงดงาม นี่ก็มีอะไรบ้างครับสั่งมาผมก็เขียนอ่านออกไม่อ่านออกไม่รู้นะอันนี้คือ สิงคโปร์สายน้ำผึ้งนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งมาแล้วก็ เหลืองเกษตรศาสตร์60นะครับแล้วก็อันนี้ก็อะไร อันนี้ก็สุพรรณบุรี1เขียนไว้ สุพรรณบุรี1นี่สุพรรณบุรี1นะครับ อันนี้ก็เป็นเขียวไต้หวันนะครับเขียวไต้หวัน สนใจก็ทักก็ถามได้ครับผมมีหลายสายพันธุ์นะครับต้องการก็ แวะมาถามมาซื้อกันไป เดี๋ยวก็จะบรรจุเข้าลังเข้ากล่อง ส่งนะครับส่งวันนี้ ร้านค้าร้านส่งมันเปิดสายนะครับผมจะทดลองใส่ให้ดูนะครับว่า ไอ้120ท่อนนี้มันจะเป็นยังไงนะ ครับ นี่120ท่อนนะโอ้ย120ท่อนใส่เต็มไหม โอ้สบายสบายเลยครับ120ท่อน เหลือเฟือ นี่ครับโอ้ย โอ้ยเหลืออีกที่อีกครับถ้าจัดดีๆเหลือที่อีก ได้ประมาณ150ท่อนนะครับเนี่ย นะครับ ใครจะสั่งก็สั่งนะครับผม นี่100 กว่าท่อนใส่สบายสบายเลย150ท่อนนะ ลังนี้มันความจุ90 ลิตรครับ ความจุ90 ลิตรจะเอาสีอะไรก็ได้นะสั่งมา มีสีเขียวสีดำ สีแดงนะ ลังเนี่ย ใครต้องการสีอะไรก็แจ้งมานะครับลูกค้าท่านใดสนใจสั่งที่จำนวน100ท่อนขึ้นนะครับ ผมมีข้อแม้100ท่อนขึ้นในราคาเต็มนะครับ เราแถมลังนี้ให้ไปเลย ใช้งานอย่างอื่นได้สะดวกสบายมากไม่ต้องไป หาซื้อให้มันยากไปหาซื้อมาบ่มใหม่ก็บางทีก็อยู่ห่างไกลในที่ห่างไกลนะครับใครจะซื้อตรงนี้ผมแถมให้เลยมันไม่เชิงแถมนะครับคือขายควบไปนะครับ คือเอาไปเราไม่ต้องไปหาลังบ่มให้มันยาก เราก็ใส่อย่างเงี้ยบ่มสบายสบายเลยเนี่ย อันนี้ก็บ่มได้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเพราะว่าอ้อยเนี่ยผมก็แช่น้ำยาเร่งรากไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเรื่อง ขายอ้อยนะครับลังอ้อย ใครสนใจก็ ถามมานะครับทักถามได้ครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ